การใช้แนวคิดของ gradient ทำให้เราปรับแต่งคำตอบในโลกแห่งความนามธรรมได้ โดยไม่จำกัดภาษา มาเริ่มกันที่พื้นฐานและทำความเข้าใจว่ามันทำงานอย่างไร การลดค่า gradient ช่วยให้เราหาคำตอบที่ดีที่สุดในพื้นที่ต่อเนื่องได้ เราจึงไม่ต้องสร้างคำตอบมากมายแล้วเลือกหนึ่งออกมาอีกต่อไป แต่การสร้างคำตอบที่ใช้วิจารณญาณยังคงท้าทาย เรามาดูกันว่า การฝึกฝนดูโมเดลพลังงานจะช่วยเราอย่างไร โดยที่คำตอบที่เข้ากันได้กับคำถามจะมีพลังงานต่ำ ในขณะที่คำตอบที่ไม่เข้ากันมีพลังงานสูง ซึ่งเป็นพื้นฐานของการฝึกอบรมที่มีหรือไม่มีความขัดแย้ง การใช้ตัวแปรซ่อนในระบบ ช่วยให้เราลดพลังงานของคำตอบที่ไม่ต้องการและเพิ่มโอกาสให้แก่คำตอบที่ถูกต้อง ในด้านข้อมูลภาพ การเชื่อมโยงร่วมกัน ช่วยประเมินความเข้ากันของข้อมูล ด้วยการเปรียบเทียบภาพเดิมกับภาพที่ปรับเปลี่ยนแล้วสิ Yann Lecun แนะนำให้เปลี่ยนจากโมเดลแบบดั้งเดิม มาสู่การเชื่อมโยงร่วมกัน ทิ้งการสร้างข้อมูลอัตโนมัติ และเลือกใช้โมเดลพื้นฐานที่ใช้พลังงาน นอกจากนี้เขายังแนะนำให้ผ่านจากการเรียนรู้เสริมกำลังมาสู่ การควบคุมทำนายแบบจำลอง ใช้การวางแผนเมื่อต้องการปรับแต่งโมเดล ท้ายที่สุด การค้นหาวิธีที่ดีที่สุดในการเรียนรู้ความเข้ากันได้ ระหว่างคำตอบกับคำถาม ยังคงเป็นคำถามใหญ่ สิ่งนี้ชี้ให้เห็นถึงความตื่นเต้นในอนาคตของการวิจัยและนวัตกรรม